เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมมาคลิปนี้เราอยู่ในเกม Stick War สาม อีกแล้วครับผมมาในคลิปนี้เราจะมา กลับมาเล่นเซตสายฟ้าป้อมกลางนะฮะ เป็นเซตที่ว่าไม่ได้เล่นนาน แล้วก็ในใจจริงผมก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่อ่ะ คือมันก็ไม่แน่นอนเนาะ ดังนั้นเราก็เลยมาปรับปรุงนะฮะ ผมก็เปลี่ยนปกติจะเป็น skeleton ธนูใช่ไหมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น เออนักดาบ Eclipse แล้วก็ skeleton แล้วก็ เอาเป็น tower ป้อมกลาง อันเดิม โอเค ตอนนี้เราเจอ bomber jungle ในนะฮะ เน้นป่วนนะฮะคนนี้มี เอ่อ summon พวกลูกลูกกระจอกมาให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ที่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะไม่ใช่อะไรนะ ติดมิ ลงในชุมชนอยู่นะฮะเผื่อใครไม่รู้ โอเค อัพป้อมกลางเวลแรกสก่อน นะ bomber จู bomber จูมันไม่คุ้มในการระเบิดคนเดียวนะฮะ มันต้องสองคน ถึงจะคุ้ม ถอยไปอีกอะ ถึงเขาไปก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะว่ามีธนู เรียกว่าตึงจัดนะตานี้ bomber ไม่ มันอาจจะโหดต้นเกมแต่หลังๆมันไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่ โอเค เรายึดตรงกลางเรื่อยๆ เราก็จะได้เงินเรื่อยๆ อ่ามาอีกละ บึ้มเข้าไป โอเค ต้องถอยนะ เลือดใครลดครึ่งนึงแล้วเราต้องถอย บึ้ม อ่า ถอยสองคน ตรงนี้เราตึงกันยาวๆนะฮะ อ่า skeleton ของเราปล่อยป้าย บึ้ม ยึดป้อมกลางเหมือนเดิม อย่าให้เขาได้ยึด เพราะว่าเราจะได้ เพราะว่าเราจะโหดมากนะเวลาเราอยู่ป้อมกลาง ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถทำลายเราได้ โอเค อ่ะ เอาพวกนี้ไปฮิวซะก่อน อ่า มาดูกันว่าฝั่งนี้เป็นไงบ้าง ยังตีกันอยู่นะฮะ โอเค ดังนั้นเราก็รอไป ต้องสร้าง spear ตอนแล้วเดี๋ยวไม่มีตัวแทง โอเค จัดการเสร็จละ มา มาดูกันว่าจะรอดไหมแค่นี้ อ่ะบุกมาแล้ว เปิดป้อมกลาง แล้วก็ bomber บึ้มโคตรเยอะ อ่า นี่แหละ ถ้าผมเอานักนักธนูมา มันก็จะเป็นเป้านิ่งแบบนี้แหละ อันตราย เออ เอามาอยู่ในนี้ มาอยู่แถวนี้เนี่ย เออ เลยมาตีในวงสายฟ้าตัวดี โอ้โห ไม่มาตีเลยฮะ อ้าว แต่ skeleton เรามาแล้วว่ะ ดีเลย กำลังเสริมเรากำลังมา รอแป๊บหนึ่ง นี่แน่ โอ้โห บอกเลยว่ายับฮะ ฝั่งนู้น มี skeleton เป็นตัวกวนอยู่ จะรอดไหมนะ จังกันไหน จะไม่รอดนะฮะ โอ้โห ฝั่งนู้นได้เงินร้อยยี่สิบห้า โอเค มา ตอนนี้นะขุดเรามีอยู่ประมาณสิบคนนะฮะ โอเค สร้างตัวแทงมาอีกหนึ่ง บอกเลยว่าโหดมากเลยนะ เพราะเราจะตึงป้อมกลางได้อย่างสบายใจ ชื่อ แล้วก็ได้ฆ่านักขุดเขาไปด้วยคนหนึ่ง บอกเลยว่าโหดมากเลยนะ อีคิปเซอร์ตึงป้อมกลางให้เนี่ย เพราะว่าตัวด้านล่างไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วเรามีน้ำแข็งแบบนี้ เอาไว้จัดการพวกตัวยิงไกล บึ้ม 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 ปล่อยน้ำแข็งป้าย ทำให้ฝั่งตรงข้าม slow อย่าไปใส่ใกล้ ตัวยิงไกลเรานะฮะ ตัวใกล้เราเป็นตัว damage เสริมที่ดีมาก อื้อหือ ดูสภาพแบบนี้เราอาจจะเสียเปรียบแต่เรายังได้เปรียบอยู่ เพราะว่า skeleton เราออกมาพอดีบึ้ม โอ้โห บึ้มคนเดียวฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ Jungle Knight ฝั่งนู้นตายสอง ยอมแพ้แล้ว โอเค เราไปดูตาที่สองกันเลยนะ ผม ผมเตรียมไว้สองแมตช์นะฮะ โอเค เรามาดูตาที่สองกันเลย เราจะเจอกับคนที่ชื่อว่า Spearton นะฮะ มา ฝั่งโน้นมาเป็น spell สาม แล้วก็อัปเกรดหนึ่ง โอเค มา มาเริ่มกันเลย โอเค ตัด เราต้องอยู่ฝั่ง ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นแรงน้อยๆเนี่ย เราจะส่วนใหญ่เราจะได้อยู่ฝั่งขวาเป็นซะส่วนใหญ่ คนที่อยู่แรงสูงก็จะได้อยู่ฝั่งซ้าย มันไม่มีอะไรเสียเปรียบหรอก แค่ว่าเวลาคนที่เล่นธนูมันไม่ถนัดฝั่งขวานี่แหละ มา เรามารีบมายึดป้อมกลางก่อน ฝั่งนู้นเปิดมาด้วยธนูนะฮะ เดี๋ยวก่อน เรายึดป้อมกลางก่อน โอเค ยิงไปแค่นั้นมันไม่โดนหรอกไอ้หนุ่ม จริงๆเราน่าจะรอให้เขาเข้ามาใกล้กว่านี้ เพราะว่าเขาจะ หลบไม่ทันยังไงล่ะ นี่ไง เอ้ย อืม ยัดหน้าเราละ ยื้อสุดชีวิตฮะ จนกว่าเทสลาคอยเราจะ cooldown อีกรอบ อืม จูฮะ ฝั่งโน้นจู จุกเหรอ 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 ฟาดไม่เอา โอ้โห แย่จัดเลยฝั่งโน้นมีป้อมกลางสายฟ้าแต่มันไม่โหดเท่าของเรา โอ้โห เตรียมมาดีฮะฝั่งนู้นอือหือ ดูธนู ใส่หัวขนาดนั้นไม่ตาย โอ้โหขยับเข้ามาใกล้อีกนิดแล้วเจอกันฝั่งนู้น ไม่รอดฮะตายคนหนึ่งแน่นอน เรียบร้อยฮะ โอเคมากลับมายึดป้อมกลางก่อน ฝั่งนู้นเขารอนะฮะ รอเหรอลูก ใครจะให้รอล่ะ โอเคกลับไปยึดป้อมกลางเหมือนเดิมไปบุกสักนิดนึง ยื้อจนกว่าเทสลาคอยเราจะ cooldown เสร็จอีกรอบ อือ ธนูสามห้าฝั่งนู้น ต้องตายคนหนึ่งหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้มีการแทงฮะสุดยอดฮะ วับไปทีหนึ่ง มีการแทงธนูให้กันด้วยโอ้โหมันจะดีไปไหนฮะ
Nope.
เอ้ย นี่ไง จะยึดเหรอ เอ๊ะแต่เหมือนป้อมกลางเราจะจะลดเองแล้วนะถ้าสมมุติเราไม่มายึดเนี่ยมันจะลดเลยอะ โอเคมารอบนี้เราเอาสเปียร์ตอนมาบ้าง ฝั่งนู้นก็พยายามจะมายึดอยู่ โอเค อ่ากลับมายึดแล้ว เรียบร้อยตึงไว้เหมือนเดิม อยู่ตรงนี้กันยาวๆฮะไม่ต้องไปไหน เอ้ยไม่โดนหรอก ทำไม่ให้ เอ ไอ ยิงอ่ะ โอเคมา เราต้องแลกแล้วจังหวะนี้อ่ะมันต้องแลก มันต้องแลกมันต้องแลก มันต้องแลกเอ้ยเอ้ย มันหลบว่ะโอ้โห ไม่เป็นไรฮะ โวนเต็กเราต่อเขาได้เรื่อยๆฮะ อืมตายสอง ฝั่งนู้นเสียไปหกร้อยเก้าร้อยโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มจัดจัดก็คือเราซื้อเวลาให้ได้มากเลย โอเคฝั่งนู้นจะมาบุกว่ะ มาบุกเราถอยอ้าวแต่สปิริตันเราอัปเกรดเสร็จพอดีเราเปิดสายฟ้าป้อมกลางไปทีนึง คนที่โดนก็คือสปิริตัน โอ้โหบอกเลยว่าพลิกแพลงกัน สุดยอดมากครับ บอกเลยว่าสปิริตันออกมาได้พอดีพอดี ฝั่งนู้นจะมายึดป้อมกลางนะแต่พอเห็นปุ๊บอ้าวถอยดีกว่า อือหือบอกเลยว่าแกร่งฮะ จังหวะนี้ บอกเลยว่าสุดจริงฮะสำหรับตานี้ โอ้โหบอกเลยว่ามีโวนเต็กต่อได้เรื่อยๆฮะยิ่งเป็นนักขุดออเดอร์นี่ร้องไห้เลยนะฮะฮิวเลือดตัวเองไม่ได้ เอ้ย เปิด ผลน้ำแข็งเข้าไป เปิดเทสลาคอยเผื่อเขามายึด แต่จริงๆถ้าสมมติอีคิปเซอร์เรายังอยู่เขายึดลงไม่ได้นะ บึ้มจะกระตีทำไมโอ้โหฝั่งนู้นหายฮะ ฝั่งนู้นหายฮะจริงๆเราบุกได้ฮะแต่ว่าเราปล่อยก่อนฮะ โอ้โห ฝั่งนู้นหายหมดเลยอะ ฝั่งเราแทบไม่เสียอะไรเลยนอกจากนักดาบนะ โอ้โห จังหวะนี้เราต้องบุกแล้วนะฮะนี่ เอ๊ะอันแน่บล็อกกันด้วย บล็อกกันแบบนี้เราถอยแป๊บนึง มา ตั้งไว้ตรงนี้อ่า ตายเรียบร้อยแล้ว โอเคเราก็รอยี่สิบวิ มันถึงจะมาอีกรอบ ฝั่งนู้นมานาล้นนะฮะไม่คิดจะอัปเกรด สปิริตป้อมกลางแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอตั้งหลักแป๊บนึง โอเคประมาณนี้เอานักดาบไว้ข้างหลังมันเป็นตัว damage เสริม เพราะว่า spear ตอนเขากลัวนักดาบนะฮะ มีการเอาธนูมายิงซะด้วยโอ้โห เดี๋ยวเจอเซตใหญ่ฮะ เดี๋ยวต้องเจอเซตใหญ่ มาแล้วมุกไปเลย บอกเลยว่าเจอเซตใหญ่แบบเบิ่มๆ สวัสดีจ้าโอ้โหกระตุกฮะ เอ้ย เอาวะตีสเปียร์ต้นล้มได้คนหนึ่ง โอ้โหปล่อยสายฟ้ามาแบบนี้เราถอยสิครับ จัง โอเคถอยพ้นละมา นี่ไงปล่อยสายฟ้าไปทีหนึ่ง ฝั่งนู้นว่าไงเอ่ย โอ้โห บอกเลยว่าต้องบุกเลยเจอแบบนี้ บอกเลยว่าวนติดติดอยู่แบบนั้นนะป้อมกลางสายฟ้า ก็จะโดนได้เหมือนกันนะ โอ้โหทำอะไรครับเพื่อน ต้องมาบุกแบบนี้สินะ โอ้โหฝั่งนู้นสเปียร์ต้นแตกเร็วมากฮะ บอกเลยว่าร้อง อือหืออือหือฝั่งนู้นแตกยับยับฮะ โอ้โหธนูธนูไม่ออกไม่กลับแล้วลูก โอ้โหตายกันรัวๆโบก เรียบร้อยเราเสกมาแล้วไปเลยอียิปเซอร์ อืมบอกเลยฮะฝั่งนู้นร้องเลยฮะ ไม่ถอยเลยลูก ไม่ถอยตายนะธนูหนูตายนะ บอกเลยว่าแลกกันนี่สวย ไม่ตายหรอก เดี๋ยวก็หิวเลือดเอง โอ้โห อียิปเซอร์มันดีอย่างนี้นี่เอง อีคิปเซอร์บวกสเปียตอนเป็นแทงที่ดีมาก โอเคมาอยู่ตรงนี้ละ เรารอเราก็รอเมดูซ่ากับเคาเลอร์มาเหมือนกันนะเว้ย ผมบอกเลยว่าถ้ายักษ์ปลาหินมาเนี่ยผมว่ามันจะเป็นระดับ เอส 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 เลยก็คือ แบบใช้ สร้างมาได้ปุ๊บนี่คือแบบเตรียมตัวแตกได้เลย เพราะแทบจะไม่มีอะไรจัดการได้ ถ้าเทียบใน Stick War Empire มันแก้ทางง่ายคือมันเป็น unit ที่มันโจมตีเดี่ยว มันไม่ได้กระจาย damage stun เหมือนภาคนี้ไง ผมว่าโจมตีหลาย ยักษ์ปลาหินที่โจมตีหลายคนอ่ะ มันไม่ควรจะ โจมตีหลายคน stun ได้นะ มันควรแบบ damage เดี่ยวๆเลยอ่ะ แต่มันก็แล้วแต่ผู้พัฒนาละเนาะ โอเค เมื่อกี้ฝั่งนู้นโดนสายฟ้าป้อมกลางตายไปคนหนึ่ง อ๋อนักขุดตาย โดน โดนวนติกเข้าไป เอาอีคิปเซอร์มาคือไม่ต้องห่วงเรื่องฮิวเลย สเปียตอนก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเจอฝนกดอะ ยอมยอมแลกไปเถอะ ผมจำไม่ได้เหมือนกับว่าสเปียตอนกับ เอ่อ Jungle Knight ค่าป๊อป ของสองตัวนี้มันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันก็โอเค โอเค ยอมเถอะเพื่อนเอ้ย เจอสายฟ้าไปอีกทีนึงยังจะเอาสายฟ้ามาล่อเราอีก เขาดาวสามสองหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค ก็ราวๆนี้นะสำหรับเซตวอนเตกที่ ในคลิปครั้งที่สองนะฮะคือไม่ได้ลงบ่อยมากเลยนะไอ้ สายฟ้าแบบนี้นะ โอเค ก็ราวๆนี้เจอ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
จุ๊บ